ห้า เทคนิคนอนยาว นอนไวขึ้น ทำให้หน้าเด็กลงแล้วก็เซลล์แก่ช้าลงนะครับ เทคนิคที่หนึ่งสำคัญมาก เพราะอนาคตอยู่ที่นิ้วเรา ถ้าเราไม่กำหนดหรือชี้ไปว่าฉันจะนอนกี่โมง สมองเขาก็ไม่รู้จะนอนกี่โมงอ่ะเขาก็รอจนกระทั่งเพลียก่อนแล้วค่อยนอนถูกต้องไหม เพราะว่าสมองของเราเนี่ยเขาจะรอให้ร่างกายเพลียก่อน รอให้ง่วงก่อนแล้วถึงจะนอน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราชี้นิ้วเลยบอกว่าเราจะตั้งเวลานอนหลับของเราเอง อย่างเช่นผมเนี่ยผมตั้งเวลานอนหลับไว้ประมาณสี่ทุ่มไม่เกินห้าทุ่ม เวลานอนหลับของผมเนี่ยผมจะคำนวณแล้วว่าถ้าผมนอนประมาณสี่ทุ่ม ถ้าจะนอนให้อิ่มดีๆเลยเนี่ยผมก็อยากได้สักแปดชั่วโมงเต็มๆ ดังนั้นผมจะนอนตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วบวกไปเรื่อยๆอย่างน้อยแปดชั่วโมง แล้วให้ร่างกายตื่นเอง ผมก็จะตื่นตอนประมาณหกโมงเช้า แล้วเราควรจะนอนตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมบอกเลยว่าไม่มีหนังสือเล่มไหนที่สามารถบอกได้ว่า คุณจะต้องนอนกี่โมง ไม่มี มันจะไม่มีใครชี้นิ้วบอกคุณเลยว่าคุณจะต้องนอนกี่โมง แต่เขาแค่บอกเฉยๆว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะนอน แนะนำให้นอนช่วงหลังพระอาทิตย์ตกดิน หลายคนก็ถามว่าแล้วทำยังไงให้หลับสบายนะครับ คำตอบง่ายนิดเดียวนะครับ เวลาที่เราอยากให้ตัวเราเนี่ยหลับสบายนะครับ เราต้องเริ่มจากการ ใช้ร่างกายก่อน ใช้ร่างกายที่ง่ายที่สุด คือการออกกำลังกายตอนเช้า ดูในงานวิจัยนิดหนึ่ง ในงานวิจัยเขาบอกเลยว่าเวลาที่เรามีเอ็กซ์ไซส์มันจะช่วยส่งผลทำให้การนอนหลับ ดีขึ้น อ้าว หลายคนก็บอกว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกันนะ ออกกำลังกาย อ่ะ ทุกคนไหม ทุกคนไอ้ถ้าคิดตามนะ ก็ออกกำลังกายตอนเช้า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตอนกลางคืน ผมอธิบายง่ายๆแบบนี้เลย เขาบอกว่าการออกกำลังกายแค่ประมาณ ยี่สิบ นาที สี่ ครั้งต่อสัปดาห์ สรุปง่ายๆก็คือ การออกกำลังกายตอนกลางวันจะช่วยให้สมองจดจำว่า อ๋อ ตอนเนี้ยตอนกลางวัน แล้วบวกเวลาไป พอพระอาทิตย์เริ่มตก สมองเริ่มจดจำแล้วว่าตอนเนี้ยเป็นช่วงพลบค่ำแหละ พอเป็นช่วงพลบค่ำปุ๊บ สมองของเราเนี่ยก็จะเริ่มจดจำ แล้วก็บอกว่างั้นต้องเตรียมตัวนอนแล้ว ข้อสามคือปิดไฟในห้องให้สนิท แล้วการปิดไฟเนี่ยมันสำคัญมาก เพราะเขาบอกว่าแค่ไฟมือถืออย่างเดียวที่สว่างขึ้นวูบเดียวทำให้บางคนตื่นได้ เขาเขียนละเอียดเลย เขาบอกว่าเวลาที่มีไฟเกิดขึ้นในห้องนอน ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม ยิ่งมากขนาดไหนก็ตาม ถ้ามากระดับเกินกว่า หนึ่งร้อย ลักซ์ เดี๋ยวไปดูกันว่า หนึ่งร้อย ลักซ์เนี่ยต้องใช้ไฟกี่ดวง หนึ่งร้อย ลักซ์เนี่ยมันจะส่งผลทำให้เราตื่นเลย สมองเนี่ยจะตื่นขึ้นมาทันที เพราะว่าการสร้างเมลาโทนินเนี่ยมันถูกกดหรือถูก suppress ไว้ และข้อที่สี่สำคัญมาก จะเจอบ่อยมากเลย ในคนที่มีเสียงรบกวนขณะนอนหลับ ไม่ว่าจะมาจากนอกบ้านหรือในบ้านก็ตาม เขาสำรวจดูนะพบว่า คนที่มีสัตว์เลี้ยงแล้วแชร์ห้องนอน สุนัขนอนมุมหนึ่งเรานอนมุมหนึ่ง พบว่ามันส่งผลทำให้คนเหล่านี้มีปัญหาเรื่องคุณภาพในการนอนหลับแย่ลง คือผมเลี้ยงสัตว์เยอะมากเลยทุกคน แต่ผมย้ายเขาอะไปอยู่นอกบ้าน สร้างอาณาจักรของเขาเองที่ไม่รบกวนตัวผมและครอบครัว ข้อห้า ปรับอากาศให้เย็นสบาย เรื่องประหยัดไฟคือ ยี่สิบห้า องศา แต่ถ้าเย็นสบายจนกระทั่งหลับลึกนะ เขาบอกว่าอุณหภูมิที่ทำให้นอนหลับได้ดีเนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ใครเกิดในเมืองหนาวอาจจะต้องเย็นกว่านั้น ใครเกิดในเมืองร้อนอาจจะต้องอุ่นกว่านั้น ดังนั้นผมเลยครอปมาให้ว่าเขาเลยแนะนำคร่าวๆนะ ถ้าใครก็ตามเป็นแฟนคลับผมอยู่ต่างประเทศแล้วชินกับอากาศเย็น เขาบอกว่าสามารถลงไปได้ถึง สิบห้าจุดหก องศา อ่ะตีสักกลมๆ สิบหก องศา ส่วนใครก็ตามอยู่ในประเทศไทย อยู่ในแถบเอเชียแล้วชินกับอากาศร้อน เขาแนะนำให้นอนที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส แต่สำหรับใครก็ตามบอกว่า เฮ้ย ฉันเป็นผู้หญิงผิวแห้งอยู่แล้ว ถ้าทำแบบนี้นะ ผิวฉันจะต้องแห้งมากแน่เลย ตื่นมาน่าจะยับยุยี่เลย เพราะว่าเปิดแอร์เย็นมาก ยี่สิบสอง องศานะครับ ดังนั้นผมมีวิธีการให้ คุณก็โบกครีมไป ทาจนกว่าครีมมันจะไม่ซึมนะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอคุณทาครีมไปมากพอเนี่ย มันจะปกป้องผิวจนถึงตอนเช้าได้เลยนะครับ ดังนั้นเทคนิคของผมคือรอบดวงตาทา eye cream ทั่วหน้าทามอยเจอไรเซอร์หรือจะทาเป็น Perfect Skin ก่อนนอนก็ได้ เพื่อโอบอุ้มความชุ่มชื้นไว้ ส่วนใครก็ตามนะครับ อยากจะไปเปิดแอร์เย็นๆ ห่มผ้าห่มสองชั้นแบบที่ผมบอกนะครับ แล้วกลัวหน้าแก่นะครับ เอา eye cream ไปทา ปกติ eye cream ที่ผมใช้เป็นประจำเนี่ย ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะแต่ผมแถมให้ ผมจะแถมของแถมมูลค่า หนึ่งพันห้าสิบ บาท มีอะไรบ้าง มี สาม ตัวด้วยกัน อันแรกคือเจลล้างหน้าที่ป้องกันหน้าแห้ง อันถัดมาคือ Makeup Remover ที่ป้องกันหน้าแห้ง แล้วก็ Perfect Skin ที่ใช้ทาก่อนนอนเท่านั้น ให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า หนึ่งพันเก้าสิบ แถม หนึ่งพันห้าสิบ แล้วแคปหน้าจอภาพนี้ไปบอกแอดมินว่าได้โปรโมชั่นมาผมให้เฉพาะคนที่ฟังไลฟ์นี้เท่านั้น